สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา ทดสอบความเร็วของ ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็คือ ตัวเดิมเนี่ย เครื่องเดิมเนี่ย ตอนนี้คือใช้เป็น HP Elite Desk นะครับ ซึ่ง อายุงานมันก็ 5 ปีมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ 2015 นะครับ ตอนนี้ฮาร์ดดิสก์ก็เป็นลูกดั้งเดิมเลย ตั้งแต่ 2015 นะครับ นั่นก็คือฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ก็คืออายุงาน 5 ปีแล้ว นะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เป็น Seagate นะครับ1เทราไบต์ ความเร็วรอบ 5,200 รอบนะครับ อัตราความเร็ว อยู่ที่ประมาณ100 เมกะไบต์ per sec นะครับสำหรับการ read write นะฮะ จะมา ลองดูว่าตอนนี้คือลงเป็น Windows 10 ไว้แล้วนะครับ ดูว่าถ้าเราเปิดด้วย Windows 10 บนฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ สเปค CPU ของเครื่องนี้ก็คือ Core i5 นะครับ RAM 8 GB ก็คือ HP ตัวนี้อายุงาน 5 ปีแล้วนะครับ ทั้งเส้นเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่งลง Windows 10 ใหม่ ลองมาดูกันนะครับว่า ความเร็วในการเปิดเครื่อง อันนี้คือแบบลงใหม่เพียวๆเลยยังไม่ได้ลงโปรแกรมเลยนะครับ ว่าความเร็วตั้งแต่การเปิดเครื่องเนี่ย มันจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ผ่านไปแล้ว 18 วินะครับ ประมาณ 20 วินาทีนะครับสำหรับเข้ามาหน้าแรก นะฮะ เดี๋ยวเราลองล็อกอินดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ยังโอเคอยู่ นะครับสำหรับ format แล้วก็ลง Windows 10 ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็โอเคล็อกอินถือว่าใช้ได้ แต่ว่าการ reboot เครื่องเนี่ยใช้เวลาโดยประมาณ 20 วินาทีนะครับสำหรับ ลงเครื่องใหม่ ตัวนี้ แล้วลองมาดู อัตราการใช้งานของ เครื่องนะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย เวลาเราจะดูว่า CPU ไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เราเครื่องหนึ่งเนี่ยมันทำงานหนักแค่ไหนนะครับ ปกติเราก็จะดูที่ Task Manager นะครับ ก็กด shortcut ก็ได้นะครับ Control Shift Escape ก็ได้ นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ หรือคลิกขวาที่ Task Bar ด้านล่างนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Task Manager ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้มาเหมือนกัน นะฮะ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ เปิดอะไรเลย นะครับ เดี๋ยวลองซูมมาดูใกล้ๆ ขยับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ก็คือ ตัว Task Manager เนี่ยก็คือจะโชว์ว่าณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมันมีโปรแกรมอะไรใช้งานอยู่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือเรายังไม่ได้เปิดอะไรเลย นะครับแล้วเครื่องนี้ก็ยังไม่ได้ลงโปรแกรมเลยคือเป็น Windows 10 เพียวๆนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยตัว Task Manager มันก็จะช่วยเวลา ให้เรารู้ว่ามีโปรแกรมอะไรรันอยู่ บนนี้นะครับอันนี้ก็คือหน้าแรกของมันเนี่ยโดย Windows 10 เนี่ยมันจะโชว์แค่ ตัวที่ใช้งานอยู่ณปัจจุบันนะครับแต่ว่าตัวที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ยเราจะดูกันที่ more detail นะครับ เนี่ยฮะมันก็จะโชว์ตัว สังเกตดูนะครับ ว่า ไอ้เจ้า ฮาร์ดดิสก์ตัวเนี้ยอยู่ที่ 97% ซึ่ง โดยทั่วๆไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ยฮาร์ดดิสก์ที่ดีนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเลยนะครับก็วิ่งไปจน 63 ตัวนี้คือทำให้เครื่องเราอ่ะช้า นะครับทั้งที่เรายังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะฮะ ดูที่ดิสก์ องค์ประกอบหลักๆก็คือมันจะมี CPU Memory Disk นะครับซึ่ง CPU ตัวนี้เป็น Core i5 นะครับก็ใช้งานอยู่แค่อันนี้คือWindows เพียวๆก็ใช้งานอยู่ที่ 10 15% นะครับ Memory ก็ใช้อยู่ Windows ใช้ไปอยู่ 22% นะครับแล้วก็ Disk ใช้ทำงานอยู่ถึง 86% เดี๋ยวถ้ามันวิ่งขึ้นขนาดนี้นะครับทั้งที่เรายังไม่ได้ลงอะไรฮะแสดงว่าฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ก็คืออย่างที่บอกมันอายุงานมัน 5 ปีแล้วนะครับก็แสดงว่ามันถึงวาระของมันแล้ว นะครับเพราะโดยทั่วไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ใช้งานอะไรเลยมันก็ไม่ควรที่จะวิ่งถึง 70-80 ขนาดนี้นะครับมันควรที่จะวิ่งอยู่ 10 อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวถ้า percentage ตอนนี้คือมันหยุดการใช้งานแล้วนะครับก็แสดงว่าเมื่อกี้ ผ่านมา กี่นาทีแล้วอ่ะ เกือบ5นาทีแล้วนะครับกว่าที่ฮาร์ดดิสก์จะลง นะครับก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก นะฮะ นี่คือสาเหตุที่ ทำให้เครื่องคอมเครื่องนี้นะครับมีความช้าเพราะว่าตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็อายุงานมา 5 ปีแล้วแล้วก็ความเร็วมันก็แค่100 เมกะไบต์ per sec นะครับแล้วก็ โปรแกรมพอมีการเรียกใช้งานหลายๆตัวพร้อมๆกันเนี่ยตัวที่ทำให้ช้าเลยก็คือว่าตัวดิสก์นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคือ Memory มันก็จะกินไปตอนที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใช้งาน นะฮะ หลักๆเลยก็คือว่าตัวดิสก์เนี่ย นะครับตัวนี้ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าพอเราเปลี่ยนดิสก์เป็นแบบ ตัว SSD นะครับก็คือตัวนี้ ก็คือตรงนี้ก็คือใช้เป็นSamsung 860 Evo นะครับ ตัว 256 250 กิกะไบต์ นะครับ ตัวนี้ ก็ จำไม่ได้ประกัน 3 ปีหรือ 5 ปีนะครับ แต่ก็โอเคอยู่เพราะว่าทดลองใช้มาหลายเครื่องแล้วก็คือใช้มาหลาย บางเครื่องเนี่ยใช้มาตั้ง 3 ปีแล้วก็ยังไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าอยู่ใน Lazada หรืออยู่ใน Advice เนี่ยจะตกอยู่ที่ตัวประมาณ 1,500 บาท นะครับ ถ้าไปซื้อร้านข้างนอกก็น่าจะ 1,800 อะไรประมาณนี้นะครับราคากำลังลงแล้วฮะ500 ก็เกือบ 3,000 นะครับ อันนั้นคือราคาเมื่อเดือนก่อน ไม่แน่ใจว่าอีกสักพักผมว่า 500 กิกก็น่าจะลงมาเรื่อยๆ 2,000 นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเป็นตัวแบบSATA นะครับ มีความเร็วในการ read write 500/500 เมกะไบต์ per sec เลยนะครับ สังเกตว่าก็คือถ้าเทียบตามอัตราตัวเลขความเร็วเนี่ย ตัว ฮาร์ดดิสก์ ตัว SSD ตัวเนี้ย จะเร็วกว่าตัวฮาร์ดดิสก์จานหมุน ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยถึง 5 เท่านะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ย ที่ผมใช้งานมาผมรู้สึกว่ามันเร็วแบบ คือปลุกชีพเราขึ้นมาเลยครับ จากเมื่อกี้ สังเกตนะครับ เปิดเครื่องมาเนี่ย อันนี้คือ ยังไม่ลงอะไรเลยนะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบดิสก์จานหมุนดั้งเดิมเนี่ย จะใช้เวลา 20-30 วินาทีนะครับ บางทีบางเครื่องเนี่ยกรอเป็นนาที 5 นาที 10 นาทีก็มีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนกันดูนะครับ จะชุบชีวิตเครื่องอายุ 5 ปีนะครับ ผมคิดว่าพอเราเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ อย่างตัวนี้ซื้อมาประมาณ 1,500 ถึง 1,800 นะครับ ก็จะใช้งานยืดอายุงานเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไปได้อีก 3 ปีนะครับ เพราะผมลองมาดูแล้วว่าผมเคยเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ลองจับเวลาดูก็คือว่าผ่านมา 3 ปีเครื่องนั้นยังเร็วปื๊ดอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู นะครับ ก็คือง่ายๆเลยก็คือ ตัว ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ SATA นะครับ ก็คือสายตัวนี้ นะฮะ แล้วก็นี่คือ power ของมันนะครับ ก็เดี๋ยวเรา shutdown เครื่องก่อน นะครับ ดูตอน shutdown ใช้เวลากี่ ตัวนี้ใช้เวลา 8 วินาทีนะครับสำหรับการ shutdown หลังจากเรา shutdown เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสอดสาย SATA แล้วก็ power ของ hard disk ออก นะครับ แล้วเราก็จะเลิกใช้ตัว hard disk ลูกนี้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ1เท นะครับตอนนี้ ราคา ทั่วๆไปที่เราซื้อนะครับจะอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทเองนะฮะ1เทราไบต์เนี่ย มัน ไซส์ใหญ่ก็จริงนะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือความเร็วมันจะสู้ตัวที่เป็น SSD ไม่ได้นะครับดังนั้นคือแนะนำว่า เวลาเราซื้อเครื่องใหม่ๆแนะนำว่าเป็น SSD ไปเลยนะครับ ก็แต่เพิ่นว่าเครื่องคอมเรามันยังเป็นเครื่องรุ่นเก่าอยู่นะครับมันเลยใช้ได้แค่แบบที่เป็น SATA เท่านั้น นะฮะ ส่วนตัว SSD รุ่นใหม่ๆเนี่ย ตัวที่เร็วเลยเขาจะใช้เป็นแบบ PCIe นะครับเป็นแบบ PCI เนี่ยจะมีความเร็วมากกว่านี้อีกนะครับอย่างตัวนี้คือเป็น SATA วิ่งแค่500แต่ถ้าเป็นตัว PCI เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่หลักพันเมกะไบต์ นะครับจนถึงผมเห็นตอนนี้คือรุ่นใหม่ๆล่าสุดเนี่ยวิ่งกันถึง เกือบ 4,000 แล้วนะครับแต่ว่าราคามันก็โหดอยู่ นะครับเป็นหมื่นเลยอะฮาร์ดดิสก์นะครับแต่ผมมองว่า ในราคาหลักพันเนี่ยมันน่าแตะต้องได้นะครับแล้วก็ชุบชีวิตตัวเครื่องเก่าๆ ของเรานะฮะผมเคยเจอที่ผมประทับใจว่าผมเคยทำเครื่องให้พี่คนหนึ่งเขาเอาเครื่องมาแบบรุ่นเก่ามากเลย นะครับแล้วก็เลย เปิดเครื่องมาทีโอ้โหเป็นเกือบ10นาทีกว่าจะเปิดได้ก็เลยลองเปลี่ยนเป็นตัว SSD นะครับพอ เปลี่ยน SSD นะครับแรมก็ยังไม่เพิ่มนะ ปรากฏว่าเครื่องเร็วขึ้นมากเลยอะแบบเปิดใช้เวลาไม่ถึง10วินาทีครับเครื่องเปิดแล้วก็ทำงานได้รวดเร็วมาก นะครับดังนั้นก็เลยทำให้ผมประทับใจมากเลยแต่ว่าในสมัยนั้นน่ะเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วอ่ะ SSD มันยังแพงอยู่นะครับเครื่องที่ซื้อมาใหม่มันก็เลย ยังพ่วง SSD มาด้วยไม่ได้เพราะว่า SSD มันยังแพงนะครับแต่ว่าพอผ่านมาณปัจจุบันเนี่ย SSD มันควรที่จะเป็นมาตรฐานของเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับแต่นี้เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับก็ต่อเหมือนเดิมเลยเพราะมันเป็นตัว SATA เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ power เหมือนเดิมนะครับเหมือนตัวฮาร์ดดิสก์จานหมุนลูกนี้นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนก็ง่ายๆครับเหมือนเดิมก็ต่อ power นะครับ แล้วก็ดูหัวต่อมันจะเป็นตัว L นะครับดูดีๆนะครับไม่ต้องฝืนฮะพอมันเข้าล็อกปุ๊บมือจะเข้าง่ายมากปุ๊บ เรามาดูกันนะครับ ลองเปิดเครื่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 วิครับ ขึ้นมา แล้วนะครับ ประมาณ10วิฮะ เห็นไหมครับเร็วขึ้นเกือบเท่าตัวเพราะของเดิมประมาณ20วิถึง30วิ นะครับ แต่ถ้ามันจะให้เห็นผลจริงๆเนี่ยเราต้อง ลงโปรแกรมดู นะครับจะเห็นความแตกต่างจริงๆฮะเพราะว่าพอเราลงข้อมูลเยอะๆแล้วเนี่ยแล้วก็ใช้งานไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ตัว ฮาร์ดดิสก์ ที่เป็นแบบจานหมุนดั้งเดิมเนี่ย มันจะเริ่มมีการใช้งาน Multitask พร้อมกันก็คือว่าพอเราลงหลาย ๆ แอปแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมที่มันรันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะแย่งกันใช้งานฮาร์ดดิสก์นะครับ มันก็เลยทำให้อัตราความเร็วในการ read write เนี่ยของ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น นะครับที่ผมโชว์ให้ดู ที่percentage ของการใช้ฮาร์ดดิสก์ฮะมันจะวิ่งขึ้นไปเกือบ 90%ดังนั้นก็คือถึงแม้เราจะมีแรมมหาศาล CPU เรารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ว่าฮาร์ดดิสก์วิ่งกันเป็นร้อยเนี่ยก็คือจบฮะ ตาย นะครับ แต่พอเป็น SSD แล้วเนี่ยลองดูนะครับ ผมจะ โอเคครับ เรามาดูกันว่าตอนนี้นี่คือ เราใช้เครื่องที่เป็นตัว SSD แล้วนะครับ เรามาดูว่าการทำงานของมันเป็นยังไงนะฮะ กดคลิกขวาตรง toolbar ด้านล่าง แล้วกด Task Manager นะครับ หรือกด shortcut ก็คือ Control Shift Escape ก็ได้นะครับ จะได้เหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีโปรแกรมอะไรรันอยู่นะครับ เลือกที่ More Detail นะครับ ดูที่ Disk นะครับ เห็นไหมฮะ SSD แถมจริงๆตัว SSD ตัวนี้คือลงโปรแกรมไปเยอะมากแล้วนะครับ นะฮะวิ่งไปขึ้นไปแค่ 5% เห็นไหมฮะ CPU Memory CPU Memory Disk เห็นไหมครับ ยิ่ง Disk มีการใช้งานน้อยที่สุดเครื่องเราก็จะใช้ศักยภาพของ Memory ได้เท่านั้นนะฮะเนี่ยฮะแสดงว่าสเปคเครื่องรุ่นนี้เนี่ยคือยังพอไหวครับ ยังไปต่อได้อีก 2-3 ปี นะครับ ถ้าเมนบอร์ดไม่พัง power ไม่พังซะก่อน นะฮะ CPU ก็โอเคเลยนะครับ นี่คือเห็นไหมฮะ ถ้าเทียบกับตอนที่ผมให้ดูของตัวที่เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยจะวิ่งไปยัน 90% นะครับ นั่นคือทำให้ทำไมเครื่องเราช้าแล้วอืดมากๆนะครับ เพราะว่ามันแย่งการทำงานนะฮะ แต่ว่า ตัวที่เป็นSSD เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันจะวิ่งตรงไปที่เซลล์ข้อมูลของมันเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอการหมุนของจานนะครับทำให้การทำงานของมันคือพอมันไปเร็วปุ๊บ พอมันได้ข้อมูลมาเสร็จปุ๊บมันจบนะฮะ การใช้งานของดิสก็เหลือแค่ 1% นะครับ ดังนั้นก็คือ ตัว Hard Disk SSD เนี่ยคือจึงเหมาะที่จะเป็นมาตรฐานตัวใหม่ ก็คือควรที่จะเป็นสิ่งที่มากับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ต้น แต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ ก็คือว่า อายุการใช้งานเนี่ย ถ้าโชคร้ายจริงๆ ก็คือถ้ามันเสียมันเสียเลยนะครับ กู้ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์แบบรุ่นดั้งเดิมเนี่ยที่เป็นตัวจานหมุนแบบนี้เนี่ยก็คือ มันบางทีมันก็จะเตือนเราก่อนนะครับ ว่าถึงก็ช้าถึงอะไรเงี้ยแล้วเราก็รีบเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็backup ข้อมูลไว้นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันแล้วเนี่ย พอเราใช้ SSD เนี่ย ผมมองว่ามันจะมาแทนที่จริงๆ มันเหมือนกับเราใช้มือถือฮะ ก็คือเราก็ต้อง backup ข้อมูลไว้บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คือมันมีตัว storage cloud นะครับที่ให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ เสียตังค์ก็มีนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ backup ข้อมูลอย่างตัวส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็ใช้Google Drive นะครับสำหรับ backup ข้อมูล ดังนั้นก็คือถึงเครื่องเราพังถึงเครื่องเราดับอย่างน้อยเราเก็บข้อมูลเราไว้บน Google Drive เนี่ย มันก็ยัง save ชีวิตเรานะครับ หรือเราจะซื้อ external อีกตัวหนึ่งมา backup ไว้ ดังนั้นก็คือแนะนำว่าควรที่จะมีสำรองทั้งที่เป็น external drive แล้วก็เป็น Google Drive ก็ได้นะครับ หรือใช้ตัวที่เป็น storage cloud ตัวอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะฮะ อันนี้คือผมแนะนำจากที่ใช้งานจริงมานะครับ ก็เครื่องรุ่นนี้อายุงานมา 5 ปีนะครับ อันนี้ก็คือกำลังจะเข้าปีที่ 6 แล้วเนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็น SSD เนี่ย ผมคิดว่ามันอยู่ได้อีก 3 ปีนะครับ ถ้าเมนบอร์ดไม่พังหรือ power ไม่พังซะก่อนนะ ถึงpower พังเราก็ยังพอหาอะไรได้นะครับ แต่ถ้าเมนบอร์ดพังก็จบเลยเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ใช้ได้สักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่จะอยากจะซื้อเครื่องใหม่นะครับ แต่ก็ดูเครื่องเราดีนะครับ คือผมแนะนำว่าอย่างเครื่องตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็ถือว่าศักยภาพผมว่ามันยังไปได้อยู่ก็คือ Core i5 RAM 8 กิกนะครับ เป็นอย่างน้อยสำหรับตัวที่เป็น Windows 10 นะครับ ถ้า4 กิกเนี่ยไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตัว Windows 10 แล้วก็กินไปเยอะแล้วนะฮะ ดังนั้นก็คือถ้าเช็คดูเครื่องตัวเองนะครับว่าเป็นCPU รุ่นไหน แรมเท่าไหร่นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น hard disk คือผมมองว่า CPU ถึงจะ i3 ถึงจะ i5 i7 เนี่ย ถ้า hard disk เปลี่ยนเป็น SSD นี่เร็วเทพเลยครับ บ้องตรง จริงๆนะ จะบอกให้ตัวเอง บ๊ายบาย